ภาพสะท้อนความสันโดษ ความรักที่ถูกที่แต่ผิดเวลา กรอบของสังคมที่จำกัดความรู้สึก สับปะรดกระป๋องที่หมดอายุ ควันบุหรี่ที่เผาไหม้ไปพร้อมกับการรอคอย สิ่งที่เราว่ามานี้ล้วนเป็นมนต์เสน่ห์ในผลงานของ Wong Kar-Wai ผู้กำกับและนักเขียนบทภาพยนตร์ชาวฮ่องกงที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของวงการมายา
每一个人都有失恋的时候，而每一次我失恋呢，我就会去跑步。
กระทำความหว่องผ่านภาพยนตร์ดราม่าโรแมนติกบรรยากาศเหงา เปล่าเปลี่ยวอ้างว้าง แต่มีสีสันและงดงามราวกับบทกวี เกิดเป็นประสบการณ์สุนทรียะแห่งภาพยนตร์ร่วมสมัย ที่ไม่เพียงแค่จับใจผู้ชม แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้หลากผลงานชิ้นเยี่ยมในยุคใหม่ ตลอดเส้นทางสายอาชีพนักทำหนังของ Wong Kar-Wai เขาได้พัฒนารูปแบบการนำเสนอที่เฉพาะตัว ตั้งแต่การถ่ายทำโดยที่บทยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ภาษาทางภาพยนตร์ที่ละเมียดละไม การเลือกใช้เพลงประกอบทั้งจีนและสากลที่สอดคล้องกับเรื่องราวอย่างลงตัว และงานภาพที่ขัดแย้งกับโลกที่เป็นอยู่ ทั้งหมดนี้ถูกผสมผสานอย่างลงตัว เพื่อให้คนดูได้สัมผัสถึงอารมณ์ของตัวละคร และเรื่องราวที่บางครั้งก็ชวนขำขันทั้งน้ำตา เพราะมันประชดประชันชีวิตของเรา ที่น้อยครั้งจะสมหวัง นับตั้งแต่ผลงานแรกอย่าง As Tears Go By หนังแก๊งสเตอร์วัยรุ่นที่กวาดรางวัลในฮ่องกงฟิล์มเฟสติวัล ไม่ใช่เพราะด้วยฉากแอคชั่น แต่ด้วยเรื่องราวความรักที่เป็นไปไม่ได้ ท่ามกลางความขัดแย้งของสังคมความเป็นอยู่ Wong Kar-Wai เพิกเฉยต่อรูปแบบการเล่าเรื่องเดิมๆ นำเสนอภาพยนตร์ในรูปแบบบทกวี ปล่อยทุกอย่างให้เป็นอิสระ
點解咁遲至嚟搵我？
因為我自己知自己事，我唔可以應承你啲咩。
ที่ซึ่งเห็นเด่นชัดขึ้นใน Days of Being Wild ผลงานที่เขาได้ร่วมงานกับผู้กำกับภาพคู่บุญชาวออสเตรเลีย คริสโตเฟอร์ ดอย การมาถึงของชายคนนี้ ช่วยให้เกิดเป็นสไตล์ที่น่าจดจำของ Wong Kar-Wai การเลือกใช้สี ตีกรอบให้ตัวละคร ดังภาพวาดของเอ็ดเวิร์ด ฮาร์เพอร์ ซึ่งผู้ออกแบบงานสร้าง และผู้ตัดต่ออย่างวิลเลียมจาง เป็นผู้ช่วยหยิบยกบรรจงเลือกสรร จัดวางองค์ประกอบโดยรอบ ให้กลายเป็นมนต์เสน่ห์ที่ยากจะลืมเลือน
我聽人講呢個世界有種雀仔冇腳嘅，佢只可以一直咁飛啊飛，飛到攰嗰陣就喺啲風入邊瞓覺。呢種雀仔一世只可以落地一次，嗰次就係佢死嘅時候。
การฉายภาพความเหงา ใจกลางมหานครที่แออัดและไม่เคยหยุดนิ่ง แต่กลับเปลี่ยวเหงาอย่างแปลกประหลาด ความสันโดษและแปลกแยก ที่ขัดแย้งกับจำนวนประชากรที่มหาศาล Wong Kar-Wai นำความรู้สึกนี้มาพัฒนาต่อเป็นสามเรื่องราว แต่ด้วยงบประมาณและเวลาที่จำกัด เขาจึงลดทอนให้เหลือเพียงสองเรื่องราว
失恋我也试过啊。那我失恋的时候呢，我会一直去跑，然后跑跑跑跑到满身大汗的。那这样子呢，我就没有泪可以流了。真的，你要不要试试看跑步？
ก่อนจะกลายเป็น Chungking Express เรื่องราวของนายตำรวจหมายเลขสองสองสามที่ตกหลุมรักกับสาวผมทองนักค้ายา และความรักที่ต้องถูกเก็บไว้ในใจ ของสาวเสิร์ฟและนายตำรวจหมายเลขหกหกสาม ที่ยังคงเจ็บช้ำกับรักที่ไม่สมหวัง และเชื่อว่าทุกอย่างต้องใช้เวลา กว่าที่สิ่งนั้นจะหายไป
都叫咗人唔好喊噶啦，咁喊喊到幾時啫？做人要堅強啲啊嘛！你睇，你成劈咁大喺度似咩啫？
แม้จะดูเป็นโปรเจกต์เล็กๆ แต่ด้วยการสนับสนุนจากเควินติน ทารันติโน ชื่อของ Wong Kar-Wai ก็ก้าวสู่เวทีภาพยนตร์โลกโดยทันที เรื่องราวที่ Wong Kar-Wai ตัดออกไปใน Chungking Express ถูกนำมาสานต่อจนกลายเป็น Fallen Angels เรื่องราวของฮ่องกงยามค่ำคืน ที่แม้แต่มือปืนก็ฝืนความเหงาไม่ได้แหวกทุกขนบการถ่ายทำ โดยการเลือกใช้เลนส์วายถ่ายทำทั้งหมดแทบทุกฉาก แม้จะอยู่ใกล้ชิดกับตัวละครเพียงแค่ไหน คนดูก็ยังสัมผัสถึงความห่างเหิน ด้วยสายอันละมุนละไมของ Wong Kar-Wai นำพาให้เขากลายเป็นผู้กำกับฮ่องกงคนแรก ที่คว้ารางวัลเกียรติยศอย่างปาล์มทองคำจากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ ด้วยผลงานภาพยนตร์รักร่วมเพศ Happy Together เรื่องราวของคู่รักชายหนุ่มสองคน ที่เดินทางไปยังประเทศอาร์เจนตินา เพื่อหวังจะดูน้ำตกร่วมกัน แต่นับวันที่อยู่ด้วยกัน ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ก็ยิ่งแย่ลง
做咩啊你啊？晨早流流戇死人！
你抄呢度做咩啊？
我做咩抄你嘢啊？你黐撚線嘅你！我做咩要抄你嘢啊？
你冇抄呢個櫃桶會咁亂。
我手，喂，你睇下我隻手先得㗎，我我隻手咁樣，我揾咩抄你啊？揾咩好抄啊？
你再搞啲嘢咧，腳我都敲跛你啊！
กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งรัก ทั้งเกลียด ทั้งอุ่นใจ และทำให้เสียน้ำตา หลังความสำเร็จของ Happy Together Wong Kar-Wai กลับสู่เกาะฮ่องกงอีกครั้ง เพื่อสร้างสรรค์เรื่องราวความรักที่เป็นไปไม่ได้ ที่ต่อมากลายเป็นผลงานชิ้นเอกของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด In the Mood for Love ความสัมพันธ์ดังกวีที่ไม่สำคัญว่าหมายความว่าอะไร ความรู้สึกต่างหากที่เป็นใจความสำคัญ เรื่องราวของชายและหญิงที่ย้ายมาอยู่ในห้องเช่าติดกันในวันเดียวกัน แม้ทั้งสองฝ่ายต่างจะแต่งงานแล้ว แต่ชีวิตคู่ของแต่ละฝ่ายกำลังจืดจางและมาถึงทางตัน เมื่อคนเหงาอยู่ใกล้คนเหงา ความรู้สึกผูกพันก็ยิ่งลึกซึ้ง และพัฒนากลายเป็นความสัมพันธ์ต้องห้าม ที่ไม่ว่าใครก็ยากจะห้ามใจไว้ได้
我冇諗過你真係會鍾意我㗎。
我都冇諗過。嗰陣成日想知佢哋點開始，而家我知，原來好多嘢會不知不覺。
เรื่องราวส่วนใหญ่ถูกบอกเล่าภายในตัวอาคารที่คับแคบ แต่ก็แอบอบอุ่นด้วยแสงและสีที่ถูกตกแต่งโดยรายล้อม ขัดแย้งกับตัวละครที่กำลังประสบปัญหาด้านความเข้าใจ และการถ่ายทอดความรู้สึก เพื่อถ่ายทอดบรรยากาศของฮ่องกงยุค หกสิบ ที่สูญหายไปแล้ว หลายฉากในหนังเรื่องนี้ Wong Kar-Wai ได้เลือกใช้ถนนเส้นเจริญกรุงของกรุงเทพ เป็นฉากหลังที่น่าจดจำที่สุดแห่งหนึ่งในโลกภาพยนตร์
點解每日要問自己做錯啲咩啫？無謂嘥啲咁嘅時間啦。我唔想咁落去。
聽日見啦。
ท่ามกลางกระแสความขัดแย้งระหว่างจีนและฮ่องกง Wong Kar-Wai นำเสนอความสัมพันธ์ที่แตกร้าว ผ่าน สองศูนย์สี่หก ห้วงปรารถนาในห้องหมายเลข สองศูนย์สี่หก ที่ซึ่งนำพาคนเหงามาเจอกัน รักกัน แต่ท้ายที่สุดกลับร้าวราน และเหงายิ่งกว่าเคย เรื่องราวใน สองศูนย์สี่หก คือการสำรวจตัวตน คำมั่นสัญญา และการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยมีอยู่จริง มันคือภาพสะท้อนระหว่างสองแผ่นดิน ที่แนวคิดต่างกันสุดขั้ว และเป็นที่รู้กันดีว่า Wong Kar-Wai มักคัดเลือกนักแสดงคู่บุญกลับมารับบทด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเหลียงเฉาเหวย เลสลี่จาง จางม่านอุย ทาเคชิคาเนชิโร่ และเฟย์หว่อง ทางเลือกนั้นเองช่วยสร้างความคุ้นเคยให้กับคนดู เกิดเป็นความอบอุ่นเหมือนเจอคนรู้ใจ ที่ค่อยๆเติบโตไปด้วยกัน หรือบางครั้งมันก็เป็นความต่อเนื่องทางความรู้สึก กับการแอบเฝ้ามองเรื่องราวความรักแสนเหงาเคล้าน้ำตาที่ไม่เคยมีจุดสิ้นสุด และถูกสานต่อในผลงานต่อมา ที่ซึ่งเขาและเธอจะกลับมาพบกันอีกครั้ง ในต่างตัวตน ต่างโลก ต่างเวลา ต่างสถานที่ ดั่งความรักที่ไม่มีการกำหนดเงื่อนไข ความรักที่ไม่มีวันหมดอายุเตรียมตีตั๋ว กระทำความหว่องกันอีกครั้ง กับ ห้า ผลงานเรื่องเยี่ยมของ Wong Kar-Wai ที่ถูก remaster ใหม่ในรูปแบบ โฟร์ เค ชัดกว่า ถึงอารมณ์กว่า เหงากว่าที่เคย กับ The World of Wong Kar-wai's Retrospective ตลอดสิ้นปีนี้ ตุลาคมถึงธันวาคม ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ผลงานเรื่องไหนของ Wong Kar-Wai ทำคุณเหงาที่สุด ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนัง เหงากว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ JUST Do It พิมพ์ Just It ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย